วันนี้พาเพื่อนๆมาดูความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ครับ ช่วงหน้าฝนก็จะเขียวขจีครับ อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับต้นตะโกครับ ตะโกที่เอาลูกมาย้อมแหย้อมยอย้อมสวิงนะครับ เนี่ยต้นงิ้วครับ ต้นงิ้วไม่มีหนามนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สะเดาครับสะเดากินยอดได้ครับ สะเดาว่าขมครับยังไม่เท่าคารมหญิงลวงครับ <laughs> ถูกเปล่าครับ เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาดูน้ำครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูน้ำครับ ฝนหยุดตกแล้วครับ สองวันนี้ฝนไม่ตกครับ แต่น้ำยังขึ้นอยู่ครับ เพราะว่าน้ำเพิ่งมาถึงครับ น้ำตกที่ต้นคลอง ต้นคลองแม่ลำพันนี่ก็จะอยู่ที่ อำเภอเถินนะครับ แล้วก็อำเภอบ้านด่านลานหอยครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับเพื่อนๆไหลผ่านมาที่อำเภอบ้านด่านลานหอย แล้วก็ ลงมาที่ตำบลเมืองเก่าครับ แล้วก็ลงมาที่เนี่ยครับบ้านกล้วยครับ แล้วก็จะไปไหลรวมกับแม่น้ำยมที่อำเภอเมืองสุโขทัยครับ คลองแม่ลำพันนี้ก็เป็นสาขาของแม่น้ำยมนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ น้ำค่อนข้างจะแรงครับ เมื่อสองปีก่อนนี่น้ำตรงนี้ท่วมหมดครับ โรงงานนี้น้ำท่วมหมดเลยครับ ในโรงงานท่วมสูงถึงสามสิบเซนครับเพื่อนๆแต่ปีนี้สองปีนี้ยังไม่ท่วมนะครับ แต่ก็เออ ปีนี้ท่วมนิดหน่อยครับ แต่ไม่มากครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาอีกแล้วครับ น้ำนี้ก็จะไป สู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับคลองนี้เป็นคลองน้อยครับ ก็จะไปตัน ไปอีกประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรก็ตันครับเพื่อนๆ ก็จะเข้าทุ่งไร่ทุ่งนาของชาวบ้านครับ เนี่ยครับ น้ำค่อนข้างแรงครับ น่าลงเล่นเนาะแต่หญ้ากำลังเน่าครับเล่นไม่ได้ครับ ถ้าลงเล่นแล้วจะเกิดอาการ คันได้ครับ เพราะว่าต้นหญ้านะครับที่อยู่ริมคลองนี่ก็เริ่มเน่าครับเพราะน้ำท่วมมาหลายวันแล้วครับ เนี่ยครับสายน้ำครับยังแรงอยู่ครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ยังแรงมาก ลึกนะครับตรงนี้ครับท่วมหัวนะครับ ไม่ใช่ตื้นนะครับ ตรงนี้ครับ ที่เห็นเห็นเนี่ยครับ ลึกน่าจะประมาณสองเมตรกว่าครับ คลองน้อยนี่แยกจากคลองแม่ลำพันมานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูคลองแม่ลำพันกันครับ เนี่ยครับคลองแม่ลำพันครับน้ำก็เต็มคลองเหมือนกันครับเพื่อนๆ เนี่ยครับน้ำเต็มคลองเออคลองเลยครับ อ่า คลองแม่ลำพันนี้ก็จะไหลไปรวมกับแม่น้ำยมที่อำเภอเมืองสุโขทัยครับ น้ำเยอะมากครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ